สถานที่ริมฝั่งโขงมุกดาหาร บริเวณนี้ก็คือเจ้าแม่สองนางสถิต วัดศรีมงคลใต้นะครับ และบริเวณด่านของมุกดาหาร เห็นศาลาขาวนะครับ และบริเวณนี้ก็กำลังพัฒนานะครับ คงต้องใช้เวลานะครับ ในการพัฒนาริมฝั่งให้มีความสวยงาม เหมาะกับการท่องเที่ยวในจังหวัดมุกดาหารต่อไป แม่น้ำโขงก็ถือว่ายังไม่ขึ้นนะครับ ยังปกติ เป็นบรรยากาศที่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นแขวงสวรรณเขต มองไปไกลๆก็จะเห็นสะพานไทยลาวนะครับ เห็นไกลๆนะครับ พออากาศปลอดโปร่งก็เลยมองเห็นชัดเจนวันนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศริมฝั่งโขง จังหวัดมุกดาหาร ณ วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ